สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาดองถั่วงอกครับ วิธีการดองถั่วงอกทำไม่ยาก เพราะฉะนั้นเราไปดองถั่วงอกด้วยกันนะครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า นี่ก็คือถั่วงอกนะครับ น้ำหนัก สองกิโล ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนแบบนี้นะครับอ่าใส่ด้วยใส่ด้วย แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ หนึ่งช้อน สองช้อน ทีนี้ก็เปิดน้ำได้เลยครับ ทีนี้ก็ทำการล้างถั่วงอกนะครับ แล้วถ้าเจอเปลือกถั่วงอกอย่างนี้นะครับ เปลือกมันดำๆแบบนี้เอาออกด้วย ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการล้างถั่วงอกนะครับ ทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับ แช่จนกว่าถั่วงอกของเราจะนุ่มนะ ตอนนี้เขายังกรอบๆอยู่นะครับ ระหว่างที่แช่นะครับ เราก็พยายามเก็บเปลือกถั่วงอกแบบนี้ออกนะครับ แล้วก็แช่ไว้จนกว่าถั่วงอกของเราจะนิ่มนะครับ พอเราแช่ถั่วงอกกับต้นหอมนะครับในน้ำเกลือแบบนี้นะครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง มันก็จะนุ่มลงนะครับ จะไม่กรอบแตกหักง่ายนะครับ อ่าถ้านุ่มแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับ อ่า และทีนี้เราก็ชิมความเค็มนะครับ จากถั่วงอก อืม มีความเค็มอยู่ในตัวเองหน่อยๆนะครับ ล้างแค่หนึ่งครั้งก็พอนะครับ ทีนี้ก็ล้างสักหนึ่งน้ำนะครับ ล้างเอาเกลือออกนะครับ อย่าให้เค็มเกินนะครับ เบามือด้วยนะครับ ไม่ต้องรุนแรงมากนะ <laughs> เดี๋ยวถั่วงอกเราจะช้ำซะหมด และทีนี้ก็นำไปผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดองกันครับทีนี้เรามาปรุงน้ำดองถั่วงอกกันครับ เริ่มต้นที่น้ำซาวข้าวนะครับ คุณจะใช้น้ำซาวข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้นะครับ ในปริมาณที่ท่วมถั่วงอกนะครับ ทีนี้ก็ลงเกลือป่นนะครับ สองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ สองช้อนโต๊ะเลยครับ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับ เมื่อเราคนจนน้ำตาลละลายแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องชิมรสชาติสักหน่อยนะครับ ชิมแบง อืมให้มีความหวานนำแล้วเค็มปลาแรมปลาแรมนะครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะฮะ ทำให้ผักดองของเรามีรสชาติที่เปรี้ยว เอาละได้ละ ทีนี้ก็นำถั่วงอกนะครับใส่โหลนะครับ วันนี้ผมใช้โหลพลาสติกนะ ใครมีโหลแก้วก็ใช้โหลแก้วก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ลงน้ำซาวข้าวได้เลยครับ นี่ แล้วทีนี้ก็กดๆถั่วงอกของเราให้จมน้ำนะครับ ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ ทีนี้ก็ทำการปิดฝานะครับ แล้วก็เอาไว้นอกตู้เย็นนะครับ สักหนึ่งคืนก็เริ่มเปรี้ยวแล้วครับผม งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันครับ เอาละผ่านไปหนึ่งคืนแล้วครับ ทีนี้เรามาดูกัน นี่ครับ โอ้โห มีกลิ่นหอมๆเปรี้ยวๆนะครับ นี่ครับ ผลงานในการดองถั่วงอกของเรานะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปด้วย ทีนี้เรามาชิมความเปรี้ยวนะครับ ว่าเรียกความเปรี้ยวได้ที่หรือยังอ่า อืม มีความกรอบ ความเปรี้ยวตามมาเล็กๆ อื้อหือ คุณรสชาติดีจังเลยอ่ะ อื้อหือ ดองไว้หนึ่งคืนนะครับ จะมีความหอมและความเปรี้ยวและมีความกรอบ ผมชอบรสชาติความเปรี้ยวประมาณนี้พอนะครับ และที่เหลือนี้ก็ปิดฝา เก็บในตู้เย็นได้เลยนะครับ จะกินเมื่อไหร่ค่อยเอาออกมานะฮะ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวมากเกินไปนะครับ อื้อหือคุณหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับในการดองถั่วงอกนะครับทำไว้เพิ่มโปรไบโอติกให้กับร่างกายนะครับกินผักดองมั่งท้องจะได้ไม่ผูก <laughs> ถ้าใครชอบผักดองแบบนี้นะครับอย่าลืมทำบ้างนะครับอร่อยจริงๆงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องเก็บก่อนนะครับแช่ตู้เย็นนะครับโอเคป่ะ